เห็นไหมคะ มีกบด้วย นี่ เอาไปตำใส่ส้มตำแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หลิงก็มาสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็แม่ย่าบอกให้มาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ เพราะว่าบลูเบอร์รี่สุกแล้ว บลูเบอร์รี่ที่สวนนะคะ อันนี้ค่ะ ต้นนี้ลูกใหญ่มาก นี่ อุ๊ย เพื่อนๆ มีกบด้วย เห็นไหมคะ มีกบด้วย นี่กบ ตัวเขียวๆอะเห็นไหมคะ เพิ่งเห็นว่ามีกบ ที่เกาหลีนะคะ คนเกาหลีเขาไม่กินกบกันเนาะ แต่ว่าสมัยก่อนแม่ย่าบอกว่ากบเนี่ย สมัยก่อนแม่ย่าก็เคยกินเหมือนกัน คนสมัยก่อนเขากินกบนะ แต่ว่าพอสมัยนี้เราก็ไม่ค่อยมีคนกินกบ แล้วก็กฎหมายของเกาหลีเขาก็คุ้มครองกบด้วยนะคะ เขาไม่ให้จับกบกินนะ เอาลูกนี้ เฮ้ย เจ้ากบ เฮ้ย ไปแล้ว <laughs> นี่ อุ้ย ลูกใหญ่มาก พวงเนี้ย ดูสิ แต่ว่าเขายังไม่ดูเหมือนจะไม่สุกเท่าไหร่เนาะ รอให้เขาสุกกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราเอาลูกสุกๆไว้ นี่ เอาลูกสุกๆออกก่อน นี่ได้แล้วค่ะ บลูเบอร์รี่ของเรา เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูในเฮาส์นะคะ เราไปเก็บเอามะเขือเทศกันเนาะ พอเขาสุกแล้วเราเริ่มรู้แล้วค่ะ ว่ามะเขือเทศตัวนี้มันเป็นมะเขือเทศไทยนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วปีเมื่อ2ปีก่อนนะคะ หลิงเคยเอาพันธุ์มะเขือเทศไทยมาจาก พี่สาวคนนึงนะคะ พี่ตาลเนาะ ที่พี่แกเอาเบี้ยมะเขือเทศให้ค่ะ เป็นแม่บ้านเกาหลีเหมือนกันค่ะ แกก็เอาเบี้ยมะเขือเทศตัวนี้ให้ค่ะ หลิงก็เอามาปลูกสักประมาณ 4-5 ต้นนะคะ แล้วน่าจะเป็นแบบว่า เขาสุกแล้วเขาหล่นเมล็ดเขาหล่นตามพื้นตรงนั้นมัน ก็เลยเขาก็เลยเกิดขึ้นมาอีกแม่ย่าก็เลยเอามาปลูกตรงนี้ค่ะแต่ไม่รู้ว่าเป็นมะเขือเทศไทยเนาะแกก็เอามาปลูก มันก็เป็นมะเขือเทศไทยค่ะขึ้นมาแบบนี้เนาะเดี๋ยวรอให้เขาสุกแล้วเราเอาไปใส่ส้มตำกินกันนะคะ นี่เยอะมาก อันนี้เป็นมะเขือเทศเกาหลีนะคะพันธุ์พวกนี้ ลูกเล็กๆแบบนี้ใส่ส้มตำอร่อยเหมือนกันนะคะ ว้า ดกมากเลยพวงนี้ ดกมากนี่พวงเนี่ยก้านเดียวนะคะเนี่ยก้านเดียวเท่านั้นนะเนี่ย ดกจังแล้วดู ขึ้นไป เขาก็จะแตกกิ่งออกมาเรื่อยๆเป็นดอกออกมา ขึ้นไป เยอะ เยอะมากเดี๋ยวให้ดูให้ทั่วเลยค่ะ นี่อันนี้ก็มะเขือเทศไทย สองต้นเลย กินไม่หวานไม่ไหวแล้วทีนี้ อันนี้จะสุกแล้วนี่ เดี๋ยวรออีก 2-3 วัน โอ้ยสวยจังเลย ดูสิ ดกมาก โอ้ย ไม่ใช่มีแค่สองต้นนะมะเขือเทศไทยนี่ต้นที่3ต้นที่4นี่สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บเอาเนาะนี่ใกล้จะสุกแล้วดีใจจังเลย เนี่ยกินกับส้มตำอร่อยนะคะเนี่ยส้มตำ มะเขือเทศไทยเนี่ย สีชมพูพันธุ์อะไรนะจำไม่ได้ เนี่ยโอ้โห ดกมาก ไปค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ เดี๋ยวเราเก็บเอาแค่ลูกแดงๆเนาะ ลูกส้มๆอันนี้หน่อยก็เอาไว้ให้เขาสุกต่อนะคะ เด็ดเอาไปพอกินก็พอแล้วเนาะ แต่ว่ามันเยอะอะ <laughs> เด็ดเพลิน <laughs> มันเยอะมาก อุ๊ย สุกแล้ว เดี๋ยวรอให้สุกอีกหน่อยแล้วกัน โอ้ยตาย เยอะอะไรขนาดนี้ คุณ เห็นแล้วก็อดไม่ได้ อดที่จะเด็ดไม่ได้นะคะ ว่าจะเอาไปแค่พอกินเนาะ <laughs> เห็นเยอะก็อยากเด็ดเยอะ นี่ค่ะ โอ้ย เยอะจังเลย เอาอีกแล้วกัน ดกจัง คันไม้คันมือ เห็นไหมคะ เยอะจังเลย เยอะมาก โอ้ย <laughs> แดง แดงมาก พอเขาสุกแล้วเนี่ยเก็บแทบไม่ทันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็เริ่มแดงใหม่แล้วค่ะ พอแล้วมั้ง เดี๋ยวไปเอามะเขือเทศไทย พอแล้ว เดี๋ยวกินไม่หมด <laughs> เห็นแล้วก็อดที่จะเก็บไม่ได้นะคะ รีบไปออก มะเขือเทศไทยค่ะ นี่ไง จำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรนะ พวงชมพูหรือเปล่า เขามีหลายพันธุ์เนาะ นี่กับส้มตำ น่าจะได้สัก3ลูกมั้ง 1 2 เอา3ลูกพอ อีกหน่อยเขาก็สุกอีกแล้วค่ะเนี่ย พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพามาสวนใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนเนาะเอาไปตำใส่ส้มตำแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ